ตุการณ์เนี่ยกระทบกระทั่งกันที่ชายแดน ผมว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่เราจะเอาเหตุการณ์นี้นะครับ มาสร้างจิตสำนึก ให้คนไทยกลับมารักกันนะครับ วันนี้เราถูกต่างชาติรังแกเพราะเราอ่อนแอทะเลาะกันเอง เราถูกโจรใต้ข่มขู่รังแกลุกลามทำร้ายผู้บริสุทธิ์ นะแต่รัฐบาลเองยังแยกปัญหาไม่ออก นะวันนี้มันไม่เกี่ยวกับศาสนาหรือความเชื่อครับ เพราะว่าผมดูผู้ที่ประสบ กับความเคราะห์ร้ายทั้งหลายแหล่ก็ หลายคนก็เป็นชาวมุสลิม มันไม่ใช่เรื่องว่าไทยพุทธกับไทยมุสลิมทะเลาะกันครับ มันเป็นเรื่องของโจรชั่ว ที่ต้องการจะมีอำนาจ สร้างความปั่นป่วน ในแผ่นดินนี้ ถึงเวลาแล้วนะที่ภาครัฐควรจะต้องจัดการกันเด็ดขาดกับไอ้พวกนี้ มันเหิมเกริมนะ วันนี้ไม่ควรจะปล่อยให้มีเหตุการณ์ใดๆที่สร้างความแตกแยกในแผ่นดิน ใช่ไหมยิ่งเมื่อเช้าได้ยินข่าวแว่วๆกำลังหลับๆอยู่นะหลับๆตื่นๆวันนี้คุณเห็นไหมครับว่า ทหารเองนั่นแหละครับ มีการขายอาวุธสงครามในค่ายทหารอย่างเงี้ย เห็นไหมครับแสดงว่าประเทศนี้นะมันมีการทุจริตกัดกินไปทุกหย่อมหญ้า ประชาชนจะมีความสุขได้ไงมันไม่ได้เกี่ยวกับโจรใต้ แต่มันเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชัน เจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่ทำหน้าที่ยังใช้อำนาจหน้าที่ไปหาประโยชน์ โดยไม่สนใจเลยว่ามันจะเกิดปัญหาทางสังคมและความเสียหายขนาดไหน ฮุนเซนมีคำสั่งให้ทหารพร้อมอาวุธครบมือ ไอ้ฮุนเซนนี่มันเก่ง มันจะใช้สถานการณ์นะ ในการปลูกรักไอ้คนกัมพูชารักกัน โดยที่มีเขาเป็นผู้นำ แต่ของเรานี่นะ เพื่อต้องให้ตัวเองมีอำนาจทำให้คนไทยทะเลาะกัน เพื่อจะแบ่งแยกประชาชนว่าพวกมึงพวกกู แต่ฮุนเซนนี่นะ จะฉวยโอกาสทุกครั้งเลยโดยอาศัยสถานการณ์ หาแพะ เพื่อจะมาปลุกจิตสำนึกให้คนเขมร เกิดความสามัคคี ไอ้ของเราไม่เคยแล้วที่ทำให้คนไทยรักกันครับ มีแต่จะทำลายกัน นะครับขอให้เป็นพวกเดียวกันมึงจะชั่วจะดีกูไม่สนถ้ามึงเป็นพวกกู แต่ถ้ามึงเป็นฝ่ายตรงข้ามกูมึงจะดีขนาดไหนกูก็มองไม่เห็นความดีมึงอันนี้คือข้อเสียของคนไทย วันนี้ผมว่าเราควรใช้โอกาสนี้นะครับ ที่จะทวงแผ่นดินเราคืน เพราะในเมื่อมันขัดแย้งแล้วก็ทะเลาะมันให้จบ ถ้ามัวมานั่งเหนียมเนียม เจียมเจียมแบบนี้นะเราจะเสียดินแดนไปเรื่อยๆ ไม่เห็นแล้วว่าพวกมันมาขุดมาบุกรุกแผ่นดินเราอ่ะ เจตนามันยั่วยุนะ เรานี่กองทัพใหญ่กว่าเขา ประเทศเจริญกว่าเขาร่ำรวยกว่าเขา กองกำลังก็เหนือกว่าเขา แล้วเราก็ไม่เคยนะที่จะไปลุกลานเขานะครับ นี่มันมาขุดเพาะสนามเพาะในดินแดนเราอะแสดงว่าเจตนามันไม่ดีอะ ใช่ไหมครับวันนี้คนที่ควรจะต้องรับผิดชอบนะเรื่องแผ่นดินนี้ก็คืออีนายกนี่แหละครับเพราะมึงคือหัวหน้ารัฐบาล มึงต้องเข้าไปจัดการนะครับอย่าให้ปัญหาแบบนี้มันคาราคาซังเจ้าหน้าที่ชั่วมึงจะเก็บไว้ทำไมล่ะ ปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันมึงต้องจัดการนี่ครับ ไม่งั้นถ้าไม่มีใครทำอะไรก็ตายนี่ครับ ถ้านายกไม่ทำหน้าที่แล้วใครจะแก้ครับปัญหาประเทศนี้ กูดูข่าวโคตรตลกเลยไอ้เหี้ย รองนายกรัฐมนตรีหน้าสลอนเลยครับ โดยมีประธานที่ประชุมเป็นอดีตนักโทษ ในคดีทุจริตซะด้วยซ้ำนะ ไอ้พวกรองนายกนี่นั่งหน้าสลอนรอรับคำสั่ง ไอ้ชิบหายถ้ามึงไม่มีความรู้มึงก็ลาออกไปสิ ใช่ไหม ขนาดมึงแม่งยังต้องไปรบกวนคนแก่คนชรานะที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะ ให้มาสอนวิธีการทำงานก็แสดงพวกมึงไม่มีความรู้ แล้วมึงจะแย่งกันมารับหน้าที่ทำไมเฮียลาออกไปซะ เล่นการเมืองกันมาต้องนานไอ้เรื่องแค่นี้แก้ไม่ได้นะ โชว์ให้เห็นแล้วนะเนี่ยประเทศที่แม่งโคตรตลกอ่ะ กูเนี่ยขำไม่ออกอ่ะ การประชุมโอ้โหระดับนี้ ระดับรองนายกนั่งหน้าสลอน เอาคนแก่วัยเกษียณอายุจะ80อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นผมก็ยาหมดอายุเนี่ยมานั่งสอนวิธีการทำงานเหรอพวกมึงทำงานก็ไม่เป็นเหรอ ฮะ ลาออกไปให้หมดไป แดงเงินเดือนก็สูง ยังไม่รู้เลยอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ถ้าประเทศนี้มันขาดทักษิณไปคนเดียวมึงทำอะไรก็ไม่เป็นมึงก็อย่ามาเป็นอาสาเลยวะให้น้องๆพรรคประชาชนมันบริหารประเทศดีกว่าวะกูว่าหลายๆอย่างมันทำได้ดีกว่าพวกมึงอ่ะ พวกมึงอ้างสารพัดอ่ะ เก่งกาจสามารถประสบการณ์เยอะแต่อะไรก็ไม่เป็นอ่ะ ใช่ป่ะให้เด็กมันลองทำมั่ง รอบที่แล้วมึงก็รวมหัวกันปล้นมันไปนะ ไม่งั้นพิธามันเป็นนายกไปแล้วจะได้รู้ไปเลยว่าเขาทำงานเป็นไม่เป็นตอนนี้ แต่มันพิสูจน์แล้วไอ้ที่มึงไปชิงเข้ามาเนี่ยมึงก็ไม่ได้ทำได้ดีเลยนะยิ่งทำให้บ้านเมืองวุ่นวายไปกันใหญ่เนี่ย ยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งแม่งใหม่ จะดันทุลังไปทำไมแล้ววันนี้ประเทศจะชิบหายอยู่แล้ว นะ ใช่ป่ะไอ้เรื่องโจรใต้นี่ก็เหมือนกันโอ้โหแม่งครับ มันไม่ได้จะโดนเพราะไทยพุทธเราไม่เห็นอะไรคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นชื่อกับมุสลิมชัดเจนอยู่แล้วเนี่ย แสดงว่าวันนี้นะมันเป็นเรื่องของระหว่าง รัฐบาลไทยแผ่นดินไทยกับพวกผู้ก่อการร้าย ถ้าเกิดใครเป็นผู้ก่อการร้ายต้องกำจัดมันออกจากแผ่นดินไทยไม่ใช่ไปเอาใจมันไม่ใช่ไปตามใจมัน กูเชื่อพี่น้องมุสลิมเขาแยกได้นะ เขาไม่ได้มองแล้วว่ามึงไปรังแกมุสลิม เพราะคนมุสลิมก็โดนเหมือนกันไม่ใช่โดนเฉพาะคนพุทธ ตกลงเฮียรักพรรคไหนกันแน่ น้อง น้องต้องโตได้แล้วนะครับ ถ้าน้องยังเลอะเทอะพี่จะบล็อกทิ้งนะ เพราะว่าหลายๆครั้งน้องไม่โตเลยอ่ะ เด็กหญิงราษฎรนะครับ เฮียรักความถูกต้อง อะไรไม่ถูกต้องไม่เอาทั้งหมดอ่ะอะไรที่มันถูกต้องก็เอาหมดอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ ทำไมจะต้องไปยึดติดอยู่เลยครับยึดติดกับความดีไม่ได้เหรอ ยึดติดกับความถูกต้องไม่ได้เหรอต้องไปยึดติดกับตัวบุคคลเหรอเฮ้ ถ้าเลอะเทอะทีเดียวนะไปนะครับบางทีพี่ก็เริ่มรำคาญน้องกันนะ โตบ้างหัดโตมั่ง อย่าแบ่งแยกประชาชน ใครไม่ดีผมไม่เอาทั้งนั้นจะพรรคอะไรก็ช่างแม่งนะ แม้ทั้งพรรคเศรษฐกิจนะ ถ้ามีคนอยู่ในพรรคผมไม่อยู่ นะฉะนั้นอย่าเสนอความคิดเห็นแบบนี้อีกมันสร้างความแตกแยก อย่ามาแบ่งพรรคแบ่งพวก แบ่งแค่ความดีกับความเลวก็พอ อย่าคิดว่าเป็น FC แล้วแม่งจะไม่ถูกด่านะ FC โง่ๆต้องด่าจะได้ฉลาดขึ้น เชียร์ได้ก็ต้องด่าได้ด่าได้ก็ต้องเชียร์ได้ ไม่ใช่จะฝังหัวไม่ต้องทำลายเขาอย่างเดียว เมื่อวานมีคนมาพบผมเนี่ย นะครับ ที่บ้านพี่ประเดชนะครับ ก็เอาปัญหาของประเทศปัญหาของสังคมมายื่นให้ผม ผมก็บอกว่า ผมคงทำอะไรไม่ได้ วันนี้นะผมจะต้องบังคับ ให้คนไทยลุกขึ้นมาปกป้องประเทศ แต่ไม่ใช่เอาปัญหามาโยนใส่ผมผมทำให้ไม่ได้ ก็เหมือนเมื่อวานที่ผมเถียงกับไอ้รักอะไรรักชาติอะไรนะ ที่จะให้เรียกร้องให้ผมไปลงพื้นที่ช่วยคนเชียงราย วันนี้คนเชียงรายต้องรวมตัวกันก่อน เพื่อจะดูแลชาวเชียงราย แล้วผมจะไปร่วมกับคุณครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาของคุณคุณมาเรียกให้ผมไปดูแลปัญหาของคุณในขณะที่ผมยังไม่มีอำนาจไม่มีหน้าที่ ไม่มีกำลังคนไม่มีงบประมาณไม่มีเลย แต่กูจะต้องเสนอหน้าไปช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศมันจะทำยังไงไหวครับ วันนี้นะผู้คนในท้องถิ่นครับ คุณต้องลุกขึ้นมาดูแลบ้านเมืองคุณเอง คุณไม่ไหวผมจะไปช่วย แต่ไม่ใช่จะเรียกให้ผมไปช่วยผมไปไม่ไหว เมื่อวานเล่าให้ฟังก็ได้ครับมีพี่ท่านหนึ่งมาพบผมเนี่ยผมขอโทษที่จำชื่อพี่ไม่ได้ พี่เขาปัญหาของคนเลี้ยงหมู จะมาเสนอให้เป็นนโยบายพรรค ผมบอกผมทำให้ไม่ได้ครับ เพราะปัญหาประเทศนี้นะมันไม่ได้มีปัญหาเฉพาะคนเลี้ยงหมู มันมีปัญหาคนเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ด ทุกคนมีปัญหาหมดครับ แต่ปัญหาเหล่านี้มันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากการผูกขาดของนายทุน ถ้าเกิดผมจะแก้ปัญหาคนเลี้ยงหมูแล้วผมไม่แก้ปัญหาคนเลี้ยงไก่นะครับ ใช่ไหมครับดังนั้นผมต้องแก้ปัญหาการผูกขาด เมื่อผมแก้ปัญหาเรื่องการผูกขาดได้ก็หมายความว่าไม่ว่าจะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ทุกคนมีอิสระในการประกอบอาชีพ จริงไหมครับพี่น้อง แต่วันนี้ผมจะทำได้สำเร็จได้ยังไงครับถ้าทุกคนเอาปัญหาตัวเองมาโยนใส่บ่ามาร์คมาร์คมันทำไม่ไหวแล้วครับ แต่ถ้าพวกพี่รวมตัวกัน แล้วมาร่วมงานกับพรรค แล้วก็แก้ปัญหาตัวเอง ผมพร้อมจะเป็นกองหนุนครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกไปนะแต่ถ้าเอาปัญหามาโยนใส่ผมผมไม่เอาแล้วผมทำไม่ไหว ผมลุกขึ้นมานำให้ผมพร้อมจะยืนเคียงข้างผมพร้อมจะไปกับคุณแต่คุณต้องมาช่วยกับผมด้วยแต่ไม่ใช่ปัญหามาโยนใส่ครับ ใครมันจะทำไหวแล้วครับพี่น้อง มาคนเดียวมันจะไปทำให้77จังหวัดได้ไง หนึ่งจังหวัดมีไม่รู้กี่อำเภอไม่รู้กี่ตำบลน่ะมันจะไหวยังไงครับวันนี้ผมอยากเห็นคนไทยนะ ที่อยู่ในท้องถิ่นลุกขึ้นมาดูแลท้องถิ่นตัวเอง ใช่ไหมครับวันนี้ผมมีพรรคเศรษฐกิจ คือศูนย์กลาง ที่พร้อมจะสนับสนุนพวกคุณ ในการดูแลปัญหาของตัวเองครับ แต่ไม่ใช่พรรคจะลงไปแก้ปัญหาให้คุณ คุณต้องลุกขึ้นมาแก้ปัญหาที่ตัวคุณเองโดยที่มีพรรคเศรษฐกิจเป็นแนวร่วม พวกเราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง แต่ไม่ใช่ว่าถึงอะไรก็จะตามให้ผมไปตรวจด่านใจผมไปลงพื้นที่ใจผมลงไปแจกข้าวกล่องผมไม่ทำ วันนี้พวกคุณต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวคุณเอง ผมจะอยู่เคียงข้าง ผมจะไปช่วยคุณแต่คุณต้องเป็นผู้นำ ไม่ใช่ผมเป็นผู้นำผมนำในเรื่องนโยบายแต่ในการปฏิบัติครับคนในท้องที่จะทำได้ดีกว่าเพราะเขารู้ปัญหา ผมจะลงพื้นที่ได้ไงในเมื่อพี่น้องในท้องที่ไม่ได้ต้อนรับผม ใช่ไหมครับ ถ้าพวกคุณกำลังเดือดร้อน รอผมอยู่ผมพร้อมจะลงไปหา แต่อยู่ดีผมใช้ผมเสนอหน้าลงไปที่ไม่มีการร้องขอ ผมจะไปได้ยังไงครับ ผมไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรงเลยพวกคุณต่างหากครับ ที่เป็นผู้มีส่วนได้เสียฉะนั้นพวกคุณต้องออกหน้าผมจะไปช่วย แต่ถ้าผมไปออกหน้าผมจะออกหน้าในฐานะอะไรครับวันนี้ ผมยังไม่มีสถานะอะไรรองรับเลยครับ เห็นไหมวันนี้ผมกำลังจะสร้างมาร์คพิทบูลให้เกิดขึ้นทั่วประเทศ ใช่ไหมครับทุกตำบลจะต้องมีมาร์คพิทบูลหนึ่งคน แล้วเรามารวมพลังกันนะเรามีมาร์คพิทบูลทั้งหมด77คนนะจังหวัดละคนเนี่ย ผมว่าเราสามารถเปลี่ยนประเทศนี้ได้นะแต่ถ้ายังมีมาร์คพิทบูลคนเดียวนะมันก็ได้แค่นี้แหละครับชาวบ้านทุกคนยังรอให้คนนู้นคนนี้มาทำให้ ใช่ไหมมันไม่มีทางทำไหวครับ นะเปลี่ยนวิธีคิดนะครับ วันนี้เรามีพรรคเศรษฐกิจ เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกคุณต้องมาช่วยผมสร้าง แต่ไม่ใช่รอพรรคเศรษฐกิจไปทำให้ครับมันทำไม่ได้หรอกครับ กำลังคนก็ไม่พอการสนับสนุนก็ไม่พอแนวร่วมก็ไม่มีมันทำอะไรไม่สำเร็จหรอกครับ วันนี้นะ ผมก็บอกพี่เขาไปเมื่อวานนะผมยินดีพรรคนี้มันล่มสลายนะแต่มันจะไม่ได้ล่มสลายเพราะผมครับ มันจะล่มสลายเพราะว่าประชาชนไม่เอาด้วยครับ แต่ผมจะไม่ดันทุรังนะถ้าไม่มีแนวร่วมไม่มีคนสนับสนุนผมก็ไม่ไปต่อ ใช่ไหมเพราะมันผมก็จะไม่ทำในเรื่องที่ไม่มีทางเป็นไปได้ ผมจะไม่สู้ในสงครามที่ไม่มีวันชนะ ไอ้วิธีการนักการเมืองโบราณที่ทำตัวเป็นฮีโร่มันไม่ใช่ผมอยู่แล้ว ผมจะไม่ยอมเป็นฮีโร่แต่ผมจะสร้างฮีโร่ขึ้นมาครับ พวกคุณนั่นแหละควรจะเป็นฮีโร่ ลุกขึ้นมาดูแลท้องถิ่นตัวเองไม่ใช่ผม ผมเพียงแค่จะคอยสนับสนุนคุณ แต่คุณนั่นแหละคือผู้นำ คุณควรจะต้องเป็นผู้นำในท้องถิ่น ไม่ใช่ว่าคุณทำตัวเป็นลูกนกอยู่ในท้องถิ่นแล้วถึงเวลาก็แหกปากเรียกคนนั้นคนนี้มาช่วยแล้วเมื่อไหร่ชุมชนคุณจะเข้มแข็งสักทีละครับ